รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับคุยฟุ้งกับลุงอ๊อฟวันนี้นะครับ ก็เปลี่ยนบรรยากาศนะครับในเรื่องราวที่เราจะมาพูดคุยกันในวันนี้จะเป็นเรื่องราวของกูรูท่านหนึ่งนะฮะในเรื่องของ สมุนไพร นะครับแล้วท่านจริงๆท่านก็นำสมุนไพรเนี่ยไปสร้างนวัตกรรม นะครับจนเกิดผลิตภัณฑ์ ที่ทรงคุณค่าเนี่ย แล้วก็ใช้กันค่อนข้างแพร่หลายแล้วก็เป็นประโยชน์ ในรูปแบบต่างๆนะครับไม่ใช่ตัวผลิตภัณฑ์อย่างเดียวนะ แต่ก่อนที่เราจะไปดูในเรื่องพวกนั้นเนี่ย หลายคนอาจจะสงสัยว่าไอ้ที่มาคำว่าผลิตภัณฑ์นะตะวันเดือนเนี่ยนะครับ เอ๊ะมันมายังไงแล้วเขาไปเริ่มต้นมายังไงวันนี้ครับเดี๋ยวจะมาไขคำตอบให้ฟังแล้วกันนะครับว่ากว่าที่ท่านอาจารย์เนี่ย นะครับหรือว่าท่านเจ้าของแบรนด์เนี่ย จะ ประสบผลสำเร็จอย่างทุกวันนี้ครับ มันไม่ได้ว่าอยู่ดีๆแล้ว เกิดขึ้นมาเลยนะฮะมันต้องมีที่มาที่ไปก่อนนะฮะว่าจุดเริ่มต้นจริงๆเนี่ยของตัวท่านอาจารย์เลยเนี่ยนะครับ มาอย่างไงกันแน่นะครับเราจะพูดคุยกับท่านอาจารย์มงคลรัตน์ตะวันเดือนนะครับ ตอนนี้ท่านอยู่กับเราแล้วครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ คุณออฟครับ
ครับขออนุญาตต้อนรับนะครับท่านอาจารย์เข้าสู่คุยฟุ้งกับลุงอ๊อฟนะครับ
ครับ ครับผม สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
ครับก็ของอาจารย์จริงๆถ้าว่ากันไปเนี่ยก็ ก่อนที่จะมาทำแบรนด์ตัวเองใช่ไหมอาจารย์อาจารย์ก็ต้องก็ต้องทำอย่างอื่นมาก่อน
ครับ
ใช่ไหมอาจารย์ทำอะไรมาก่อนดีกว่าครับคร่าว
เอ่อ จริงๆเรื่องของทำอย่างอื่นก็ทำทั่วๆไปไม่ได้เป็นชิ้นเป็นอันนะครับ
ๆครับ อืม
มันเป็นชีวิตซึ่งแบบเรียบง่าย นะ แต่ว่าเดิมของรากเหง้าของชีวิตเนี่ยมันเกิดมาจากถิ่นที่ยังไม่เจริญนะ ก็เกิดในค่อนข้างใน บ้านนอกอะครับบรรยากาศบ้านนอก
อืม
ตอนนี้ไอ้การที่เราคุ้นชินกับบรรยากาศบ้านนอกบ้านนอกเนี่ยมันก็ทำให้เรา รักธรรมชาตินะก็ปรับตัวอยู่กับธรรมชาติมา
อืม
พอเข้าเมืองมามันก็ไม่ค่อยชอบ มันก็พยายามโหยหาถึงธรรมชาติเหมือนเดิมครับ
อืม แล้วไอ้เส้นทางที่พาอาจารย์ ไปอยู่ในดงสมุนไพร
อืม
อาจารย์มัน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 ก้าวไปตรงนั้นได้ยังไงอาจารย์
ครับ ก็วิถีของชีวิตฮะ เหมือนกับทุกอย่างเนี่ย การเกิดมาเป็นคนเนี่ย มันก็ต้องมีสิ่งที่ถูกกำหนดก็คือกรรม กรรมของคนทุกคนจะไม่เหมือนกัน มันขึ้นอยู่กับแต่ละคนที่สร้างกรรมอันใดไว้ มันก็ส่งมาถึงในวัน ปัจจุบัน ถ้าเราอยากจะให้มีอนาคตที่ดี เราต้องทำวันนี้ให้ดีเหมือนกันครับ สิ่งที่มันเป็นทุกวันนี้ที่เป็นมานะ มันเป็นผลจากการที่เราเคยทำมา มันเป็นผลพวง ซึ่งมันก็ฝังในจิตใต้สำนึกของเราไว้นะครับ การที่ช่วงเกิดมาเป็นวัยรุ่นก็เหมือนวัยรุ่นทั่วไป
ครับ
รักสนุกโดยยังไม่มีปัญญาอะไรทั้งสิ้นไปตามกระแสแต่ด้วยความที่มีกรรมเป็นตัวกำหนด มันก็ไม่ทำให้เราเนี่ยหลงไปในเรื่องของอบายต่างๆ มันลึกเกินไป เวลาจะหลงไปในวิถีของวัยรุ่นช่วงนั้นมันก็อาจจะสสมัยก่อนนู้นมันก็มีแค่การพนันแค่สนุกอะไรพวกนี้นะครับ มันไม่เหมือนโลกปัจจุบัน แต่พอเราไป ได้สัมผัสเราก็เอ๊ะมันไม่ใช่เราก็ไม่ชอบก็กลับมา แต่นี้จิตใต้สำนึกเราก็คือต้องการรักความสงบ ต้องการศึกษาธรรมะ นะฮะ ก็มีจิตใจที่ฝังเรื่องเกี่ยวกับธรรมะว่า เอ๊ะ เกิดมาทำไม เกิดมาเพื่ออะไร และจะทำอะไร ครับ ก็ทำให้เราว่าเรียนรู้ของการปฏิบัติของปฏิปทาของครูบาอาจารย์ต่างๆ และทำให้เรานะก็ซึมซับตรงนี้ขึ้นมา ในช่วงที่เราทำงานประกอบ การเลี้ยงชีพเราก็ทำไป แต่ส่วนหนึ่งเราไม่เคยทิ้งก็คือเรื่องการปฏิบัติธรรม นะครับ ไอ้ธรรมตัวนี้มันทำให้เรานะได้พบครูบาอาจารย์นะครับ ในยามว่างที่เรา หยุดเสาร์อาทิตย์ เราก็จะไปแสวงหาที่วิเวก แต่นี้มันไม่ได้ไปคนเดียวฮะ เราก็จะมีคนที่มีความ
ครับ
รักเหมือนเรา ทุกอย่างมันจะเป็นแรงดึงดูดเข้าหากัน มันก็จะมีสังคมของการปฏิบัติเข้ามา มีต่างวัย บางคนก็อายุน้อยกว่าเรา บางคนก็อายุมากกว่าเรา แต่นี้ก็ไปด้วย ความรู้สึกอันเดียวกัน คือต้องการหาความจริงของชีวิต ครับ ก็เข้าสู่เส้นทางที่ว่า ครูบาอาจารย์ที่ไหนมีเราก็ไปขอรับฟังการสั่งสอนของธรรมะ แล้วก็นำมาปฏิบัติ ยามว่างเราก็เดินเข้าป่าเข้าไปตามสภาพนั่นแหละครับ เหมือนกับเส้นทางที่ผู้ปฏิบัติเขาทำกัน แต่นี้ตรงนี้ฮะทำให้เราได้พบกับ เรื่องความรู้ของสมุนไพร เพราะคนโบราณเนี่ยไม่มีเรื่องโรงพยาบาล การรักษาเนี่ยก็อยู่ตามพระตามหมอพื้นบ้าน
อืม
แต่นี่พอเราเดินไปสู่สิ่งเหล่านี้หมอพื้นบ้านทุกคนก็จะมีชีวิตซึ่งอยู่กับป่ากับธรรมชาติซะส่วนใหญ่
ครับ
แล้วก็เอาความรู้เหล่านี้มาคอยดูแลรักษาเพื่อนมนุษย์ด้วยกันเวลาเจ็บป่วย ผมก็ไปได้พบสิ่งเหล่านี้เก็บที่นั้นบางที่นี้บ้างรวบรวมมา แต่ด้วยความที่เราอะ อาจจะมีความ พิเศษนิดนึง
ครับ
คือต้องหาเหตุต้องค้นให้ได้ว่าอันเนี้ยเกิดอันเนี้ยมันเป็นเพราะอะไร นะฮะ ไม่ใช่ว่า เชื่อแบบที่เขาบอกแต่อย่างเดียวมันก็มีความสงสัยไปตลอดทาง
เหมือนอาจารย์แบบต้องต้องขอต้องมีข้อพิสูจน์
ใช่ครับ
อ่าเหมือนกับเชิงวิทยาศาสตร์เลยว่าไอ้อันเนี้ยที่สมุนผมผมผมยกตัวอย่างนะอาจารย์นะอย่างเช่นสมุนไพรอันเนี้ย บอกว่าแก้อย่างเงี้ยอาจารย์บอกฉันฉันไม่ได้เชื่อเลยลองก่อนลองดูก่อน
ใช่
ต้องลองให้เห็นก่อน
ใช่ครับ
อืม
แล้วต้องค้นต่อไปว่าแล้วมันรักษาได้ยังไง
อืม
มันไปทำอะไรทำไมสิ่งเหล่านั้นหายไปได้ และก่อนที่จะเชื่อแบบชนิดว่าหมดสงสัยเนี่ย ประสบการณ์ตัวเองเหมือนเขาก็กำหนดให้เราได้ทดสอบงานวิทยาศาสตร์ ตอนช่วงวัยรุ่นเป็นคางทูมรู้จักคางทูมใช่ไหมครับ
ครับที่จะบวมๆนะอาจารย์
ใช่ครับ ผมก็ไม่เชื่อสมุนไพรตอนนั้น คนก็บอกว่า ให้ไปหาคนที่มีวิชาใช้หมึกจีนเขียน ผมก็สืบไปว่าเอ๊ะแล้วคนทั่วไปเขียนได้ไหมเขาบอกไม่ได้คนนั้นจะต้องเกิดเป็นคนปีเสือ ผมผมสืบเสาะฮะว่า คนทั่วไปเขียนได้ไหมทำไมต้องไปหาคนปีขาลเขียน ไม่ได้ครับมันเป็นเรื่องแปลกเนี่ยฮะธรรมชาติแล้วก่อนที่ผมจะยอมเชื่อนะเพราะผมกินยา ไอ้แก้ปวดทุกอย่าง ไม่อยู่ครับจนในที่สุดเราก็บอกต้องลองละ ก็ไปพบคนที่เขา รับเขียนอย่างนี้ช่วยเหลือนะให้เขาเขียนแล้ววันเดียวครับ
หายซะงั้น
อาการปวด มันลดลงแล้วมันก็หายด้วยไอ้ตัว เราอ่านไม่ออกนะฮะแต่เป็นหมึกจีนเขียนไว้ที่คางเรา
เออ ครับ
ตั้งแต่นั้นทำให้ผมต้องค้นต่อ นะครับว่า
มันมันเกิดความสงสัยใช่ไหมอาจารย์
ใช่ครับใช่ครับ
อืม
แต่ถามเขาก็ไม่มีคำตอบเขาก็บอกว่าบอกต่อกันมา
เออ
แต่คนที่จะเขียนได้แล้วมีอานุภาพเนี่ยต้องคนเกิดปีขานเท่านั้น
อันนี้ก็เป็นตามตามข้อมูลที่อาจารย์รับทราบมา
อันนี้ ใช่ครับตั้งแต่นั้นมาเนี่ย เหมือนกับเราเริ่มสนใจในสิ่งที่มันเป็นธรรมชาติมากขึ้น แล้วครูบาอาจารย์ก็เริ่มเอามาให้ละสมุนไพรตัวนี้รักษานี่สมุนไพรตัวนั้นรักษานั้นคือผมเนี่ยมีครูบาอาจารย์เยอะมากเพราะผมเก็บทุกที่ที่มีการบอกความรู้เรามา แล้วเราก็จะเอาสิ่งเหล่านี้มา ใช้เมื่อมีโอกาสแล้วมันเป็นเรื่องแปลกอีกนิดนึงครับหลังจากที่เราได้ความรู้อะไรมา เหมือนกับว่าจะมีคนที่เป็นอย่างนั้นมาให้เราได้พิสูจน์
อ๋อ สมมุติว่าอาจารย์ได้องค์ความรู้ใหม่
ครับ
ในเรื่องของสมุนไพร
ครับ
แล้วก็ดันมีคนที่ป่วยตรงกับไอ้องค์ความรู้นี้พอดี
ที่เรามี
เหมือนกับแหมถ้าใช้คำพูดทั่วๆไปชาวบ้านเหมือนมามาให้อาจารย์ลองของอะ
ใช่ครับใช่ครับอันนี้อันนี้เป็นเรื่องที่อีกอันหนึ่งที่เราพิสูจน์ไม่ได้แต่มันเป็นเรื่องที่ปรากฏขึ้นมาจริงๆนะครับอ่ะอย่างผมยกตัวอย่างแต่ว่าการรักษาตัวนี้นะผมได้วางมือไปแล้วแล้วเราไม่มีเวลา
<laughs> อะไรอย่างนั้นนะ อืม ครับ
แล้วอีกอย่างหนึ่งผมยังหาข้อสรุปไม่ได้ คนเป็นโรคหืดหอบ
หืดหอบใช่ไหมฮะอืม
ฮะ หืดหอบเนี่ยนะครับ คุณน้องครับหืดหอบสมัยโบราณทรมานนะปัจจุบันใช้ยาฉีดยาพ่น
อ่าครับ
สมัยนั้นนะผมได้วิชานี้มาซึ่งก็ยังสงสัยอยู่ทุกวันนี้ เพียงแต่ใช้ยาฉุนยายาเส้นนะนะ
ครับ
แล้วก็ปูนขาวแต่ปูนขาวเนี่ยเป็นปูนขาวที่จะต้อง เผามาจากเปลือกหอย
อ๋อ
เอาปูนขาวกับยาเส้นยาฉุนเนี่ยมาคลุกเคล้า โดยอัตราส่วนเท่าๆกัน
ครับ
แล้วก็พรมน้ำลงไปให้มันมีความชุ่มชื้น เสร็จแล้วเนี่ย เตรียมพร้อมไว้แล้วก็มีผ้าขาวม้าสักผืนหนึ่งตอนนี้คนป่วยเนี่ย การที่เขามาหาเราเนี่ยพออันนี้ผมเคยพอเราได้วิชาไม่กี่วันฮะก็จะมีคนอันเนี้ยเหมือนไม่ทราบใครส่งมาก็บอกว่าเป็นอันเนี้ยปรึกษาอยากจะรักษา
อืม
นะฮะ กติกาก็คือว่าเขาต้องดูร่างกายเขาว่าแข็งแรงมากไหมถ้าแข็งแรงมาก นะครับเราก็พอจะทำให้แต่ถ้าร่างกายอ่อนเพลียเราจะไม่ทำให้ ให้เขาอดอาหารเช้ามา ไม่ทานอะไรเลยครับ แล้วก็เอามะพร้าวอ่อนมาหนึ่งลูกแล้วก็อาจจะมีเครื่องบูชาครูสมัยโบราณนะครับดอกไม้ธูปเทียนเนี่ย แล้วก็สตังค์เก้าบาทอันนี้ตามภูมิปัญญาของคนโบราณ ผมก็เอาไอ้ยาฉุนเราเตรียมมาแล้วเรานัดหมายกันนะครับคลุกเคล้ากับปูนขาวแล้วก็พรมน้ำพอเปียกหมาดๆแล้วก็ให้เขาอะ เอาผ้าขาวม้านะใส่ใส่ใส่ไปแล้วก็ หมายถึงว่าเกลี่ยเกลี่ยให้มันเป็นขอบขอบแล้วก็มามัดไว้เอวโดยเอาไอ้ตัวปูนขาวกับยายาฉุนตัวเนี้ยให้มันสัมผัสกับผิวด้านหลังของเอว แล้วก็ให้นั่งเขาให้เขานั่งพัก ประมาณ ยี่สิบนาทีโดยประมาณไม่เกินเก้าสิบนาทีไอ้ไม่ไม่เกินสามสิบนาที เขาจะมีอาการอาการอาเจียน อาเจียนอาเจียนสิ่งต่างๆในร่างกายเขาออกมา อาเจียนจนกว่าไอ้เสลดเขียวๆที่มันอยู่ตรงคอ ครูบาอาจารย์บอกว่าอันนี้แหละที่มันทำให้เขาหายใจไม่ออกในช่วงที่อากาศเปลี่ยน
อื
ไอ้เสลดเขียวๆเนี่ยมันจะทำขยายตัวทำให้ไปเบียดบังหลอดลม
ม
นะ ให้เขาอาเจียนจนไอ้ เขาเรียกว่าไอ้ก้อนเขียวๆเนี่ยมันหลุดออกมา
อืม
นะพอมันหลุดออกมาแล้วเนี่ยวันแรกอาจจะหลุดมาไม่หมดนะแล้วร่างกายเขาทนไม่ไหวเราจะให้เขาหยุดอาเจียนก็คือแก้เอาห่อผ้านั้นออกพร้อมกับให้เขาดื่มน้ำมะพร้าวที่เขาเตรียมมา
อื
เขาจะฟื้นขึ้นมาเลย
ม
อาเจียนก็จะหยุดไป ทำไม่เกินสองครั้งไอ้ก้อนตรงนี้มันก็จะหลุดออกมาแล้วเขาก็หายจากการที่เป็นโรคหืดหอบ ทุกวันนี้ก็เป็นปริศนาให้ผมรู้ว่าผมก็ไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะอะไร
อืม อืมแต่อาจารย์ก็ทำวิธีตามที่ที่ที่ได้รับการถ่ายทอดมา
แบบนี้ครับ สิ่งที่เล่านี่คือความจริงที่เกิดแล้วแล้วก็ทำมาด้วยกับมือครับ
อืมแสดงว่าในเส้นทาง เดินสู่สายสมุนไพรของอาจารย์เนี่ยก็คือใช้คำว่าธรรมะคือจากธรรมชาติด้วยส่วนหนึ่งในการที่ที่ทำให้อาจารย์ไป
ครับ พบ
ถึง
ครับ
อาจารย์ไปพบไปเจอ
ครับ
อืม
ตอนนี้ในการทำเรื่องสมุนไพรเนี่ยมันมีหลักอยู่อย่างหนึ่ง ตามที่ครูบาอาจารย์มอบมาให้กันไว้เนี่ยนะครับ
ครับ
หนึ่งเราต้องมีจิตเป็นผู้ให้ อย่าเอาความรู้นี้ไปหาเงินหาทอง นะคอยช่วยเหลือคนที่เขาทุกข์ตรงนี้มันเป็นสิ่งที่ผมมองว่าด้วยความเมตตาของครูบาอาจารย์นะ
ครับ
การไปหาหยูกหายาเราต้องใช้ทุนตัวเอง แล้วการที่ให้เนี่ยก็สืบเนื่องว่าคนป่วยเขาก็ต้องเสียเงินเสีย เอ่อเวลาในการรักษาตัวเองไม่มีเวลาไปหาเงินหารายได้อยู่แล้ว
อืม
เราไปเรียกเงินเรียกทองเหมือนกับไปทำบาปเขา
เหมือนกับไปซ้ำเขาซ้ำเติมเขาอย่างนั้น
ไปซ้ำเขาครับใช่ครับ แล้วคนที่จะเกิดทุกข์เกิดโรคสิ่งเหล่านี้มันก็เกิดแต่กรรมทั้งสิ้น มันไม่มีอะไรบังเอิญที่อยู่ๆคนแข็งแรงแล้วมาเป็น โดยไร้สาเหตุไม่ใช่ฮะทุกอย่างนั้นมันจะเป็นกรรมจากอดีตที่กำหนดไว้ว่าคนนี้เมื่อถึงวันเวลานั้นคุณจะป่วยด้วยเป็นโรคนั้นโรคนี้ นะครับแล้วคนที่เป็นเนี่ยบางคนเนี่ยถ้าหากว่าเขายังมีกรรมเป็นตัวกำหนดอยู่เนี่ย ยังไม่เหมือนเขาก็ยังไม่หมดกรรม เขาจะไม่มาเชื่อเรา
อืม
ถึงมีคนพามาพี่น้องพามาเขาก็จะไม่เชื่อเรา
ครับ
นะฮะหรือบางคนยังมีเศษกรรมอยู่เจ้าตัวอยากรักษาแต่ญาติพี่น้องลูกพ่อแม่ไม่ให้รักษา
มันก็จะมีอะไรมาขัดอยู่
ใช่ครับ
อืม
อันนี้เป็นเป็นผมมีความเชื่อมั่นอย่างยิ่งเลยครับเรื่องคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกอย่างกรรมเป็นตัวกำหนดไม่มีสูญสลายไม่มีกำไรไม่มีขาดทุนทำอะไรได้สิ่งนั้นแน่นอนแต่ผลตรงนั้นจะปรากฏเมื่อไหร่นั้นตามกาลเวลาที่เขาทำซ้อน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 กันไว้ นะแต่นี่ในเรื่องของเอ่อพอเราเชื่อเหล่านี้มันก็เป็นแรงบันดาลใจนะฮะนะครับนี่คือสิ่งที่มาที่ไปแต่สิ่งที่ขาดไม่ได้ต้องเรียนว่า ทุก วันใช้ทุกวัน เราต้องมีจิตนะฮะ ไม่ห่างกับ การปฏิบัติธรรม เราต้องรู้สภาวะจิตเราเราอย่าหลงไปทางกิเลสทาง ทุกอย่างที่มันจะทำให้เราตกลงต่ำนะเราต้องมีความระลึกถึงสภาวะของเราว่าเราทำเพื่อที่จะช่วย คนอื่นเขาให้พ้นทุกข์ ครับ
แล้วทีนี้ในใน ถ้าพูดถึงในเรื่องของวิชาทางสมุนไพรที่ท่านอาจารย์ได้เรียนรู้เนี่ย พอจะ ครอบคลุมขนาดไหนมีกี่สาขากี่แขนงที่ที่ที่อาจารย์ได้รับการถ่ายทอดมา
หลังจากที่เราได้วิชาต่างๆมาแต่ละครูบาอาจารย์นะครับมีทั้งพระมีทั้งฆราวาส เราก็จะเอามาเลือกใช้ นะฮะซึ่งถ้าเรารับไว้ทั้งหมด แล้วมามาใช้ทั้งหมดไม่ไหวครับเราเราดูแลไม่ไหว และนี่ส่วนหนึ่งเนี่ยเราต้องรู้ว่าไอ้การรักษาแบบเราไม่คิดค่าใช้จ่ายเนี่ย มันเหมือนว่าเราก็ ต้องเอาเรื่องบุญบารมีเข้ามาเกี่ยวข้อง นะ เราต้องดูว่าแต่ละคนนั้นนะ เขา พ้นจากบ่วงกรรมของเขาหรือยังเพราะการเจ็บไข้ได้ป่วยผมเรียนยืนยันว่ามันเกิดจากการที่คุณสร้าง สร้างการที่ว่า ไปเบียดเบียนสิ่งที่มีชีวิตไว้ในครั้งไหน
ครับ
เราไม่ทราบ นะครับ เห็นไหมคนเกิดมาบางทีอยู่ๆแข็งแรงอยู่ๆก็ป่วยเอาดื้อๆบางคนก็ป่วยแล้วก็หาสาเหตุไม่ได้
อา
แต่บางคนเป็นหาสาเหตุไม่ได้แต่มาเจอคนที่เป็นเหมือนคู่บุญกัน ดูแลกันแป๊บเดียวหายขึ้นไป
อืม
นะอย่างสมัยก่อนเนี่ยครูบาอาจารย์ ตามวัดนะฮะที่เป็นพระเขายังมีเรื่องการรดน้ำมนต์อยู่เห็นไหม รดน้ำมนต์แล้วก็หายนั่นคือกำลังใจส่วนหนึ่งแล้วเป็นเรื่องของ
ครับ
ตัวกำหนดก็คือตัวกรรมตัวนั้นเขาปลดปล่อยให้โดยมีผู้ทรงศีลเป็นผู้ที่เหมือนกับแผ่เมตตาแล้วก็ขออโหสิกรรมซึ่งกันและกันเขาก็หาป่วยหายป่วยได้ตรงนี้ผมยืนยันว่าสิ่งเหล่านี้ใครไม่เชื่อไม่เป็นไรครับค่อยศึกษาไปเพราะความรู้ตรงนี้มีเป็นพันๆปีมาแล้ว
อืม
ไม่เชื่อมีสิทธิ์ไม่เชื่อนะแต่จงจำไว้วันหนึ่งเจ้าจะต้องรู้ว่าสิ่งเหล่านี้มีจริง ครับ
แล้วในมุมมองของอาจารย์อาจารย์มองว่า ในเรื่องของการเรียนรู้ องค์ความรู้ทางด้านเนี้ย
ครับ
อาจารย์ อาจารย์มองว่ามันจะ เกิดประโยชน์นะครับกับคนแน่นอนแล้วอาจารย์ตั้งใจที่จะถ่ายทอดอะไรยังไงบ้างไหมครับ
ครับ ก็ตัวนี้นะฮะจะเห็นว่าวิชาแพทย์แผนไทยหรือสมุนไพรพื้นบ้านต่างๆเนี่ย มีการถ่ายทอดกันรุ่นสู่รุ่นมาอย่างยาวนานอยู่แล้วเพียงแต่ว่าไอ้ความ แนวความคิดของครูบาอาจารย์บางคนเนี่ยจะได้ยินว่า ไม่ให้ไม่ไม่ถ่ายทอดนะก็สูญหายไปกับคนที่มีวิชาตรงนี้เราไม่ไม่ว่ากันเพราะว่าด้วยเหตุที่ว่าคนที่จะมารับถ่ายทอดเนี่ยก็ต้องมีองค์ประกอบอีกไม่ใช่ใครก็มาเรียนได้นะครับ
อืม
อย่างสมมติโลกปัจจุบันของเราเนี่ยคนที่เรียนจบมานะ แต่ละสาขาวิชาก็มีมากแต่จะมีคนเก่งอยู่แค่คนไม่ไม่กี่คน เพราะนั้นเหมือนกันครับการที่จะเรียนรู้ตรงนี้มันต้องมีองค์ประกอบ ผมเองเนี่ยมองเห็นว่าเราควรจะถ่ายทอดเอาไว้เพราะเรื่องเอ่อคนเก่าๆนั้นตอนนี้ก็ล้มหายตายจากกันเยอะพร้อมหายไปกับวิชาซึ่งเป็นสิ่งที่น่าเสียดายมากนะเราย้อนไปดูในอดีตนะครับว่าเมื่อก่อนเนี่ยโรงพยาบาลไม่มีแน่นอนอย่างผมรุ่นเด็กๆเนี่ย โรงพยาบาลมีแค่แห่งเดียว
อืม
นะครับแล้วกว่าจะไปถึงเนี่ยตายก่อน
ครับ
แล้วคนเหล่านั้นนะที่เขาอยู่มาถึงทุกวันนี้เขาอยู่กันได้ยังไงก็เพราะองค์ความรู้จากธรรมชาติหรือสมุนไพรนี้แหละครับ ครับด้วยเหตุและปัจจัยมันเป็นเรื่องของสัจธรรม วันหนึ่งมันรุ่งโรจน์วันหนึ่งมันก็ ดับไป นะ
อืม
เหมือนกันฮะช่วงนี้ ที่ผ่านมามันเหมือนสมุนไพรถูก ถูกถูก เขาเรียกว่าคนไม่ค่อยได้รู้แต่มายุคนี้ มันเป็นยุคของดิจิตอลผมก็เลยได้เด็กรุ่นใหม่บางท่านที่มีจิต มีจิตในการต้องการสืบค้นหรือว่าศรัทธาสิ่งเหล่านี้ก็มาร่วมมือกันนะครับก็อย่างอย่างท่านอาจารย์ดรต้นรักธวัชชัยกุศรีดา
อืม อืมครับ
ก็มีความชำนาญเรื่องออนไลน์ใช่ไหมฮะ
อืม
ก็ได้นำความรู้ของผมเนี่ยออกมาเผยแพร่สู่สาธารณชนโดยใช้เครื่องมือออนไลน์
อืม
และยังมีหมอพื้นบ้านแพทย์ แผนไทยที่เก่งๆยังมีนะครับแต่ว่าเขาไม่มีโอกาสที่จะนำความรู้ตรงนั้นออกมาเผยแพร่ก็อยู่ได้แค่ในหมู่บ้านในชุมชนนั้นๆ
อืม
การรักษาพยาบาลเนี่ยนะครับ คนโบราณเนี่ยบางโรคแผนปัจจุบันยังเข้าไม่ถึงแต่คนโบราณสามารถเอาสมุนไพรเนี่ยมาใช้จัดการถอนรากถอนโคน แนวการรักษา ไม่เหมือนกับทางวิทยาศาสตร์ แพทย์แผนไทยเนี่ยก็จะใช้หรือสมุนไพรก็จะใช้รักษาต้นต่อ
ครับ
คือธาตุทั้งสี่ แต่นี้เรื่องการรักษาของทางสมุนไพรไทยหรือแพทย์แผนไทยแพทย์แผนโบราณ เขาจะดูเรื่องธาตุเพราะการเจ็บป่วยของคนส่วนใหญ่และมันเป็นการพิการของธาตุไม่สมดุลของธาตุเพราะฉะนั้นการที่จะเสริมสร้างของธาตุให้มันสมดุลเนี่ย คนโบราณก็จะใช้พวกสมุนไพรเพราะในตำราการแพทย์แผนไทยนะครับระบุไว้ว่าพืชทุกชนิดนะครับคือสมุนไพรหมด แต่ว่าองค์ความรู้นั้นจะต้องมีการเข้าใจว่าแต่ละชนิดนั้นมา
ใช้ยังไง
ใช้ยังไงใช่ครับวิธีใช้แล้วก็คุณภาพของเขาคุณสมบัติเขาเนี่ยมาแก้เกี่ยวกับเรื่องอะไร นะเพราะฉะนั้นตัวสมุนไพรเนี่ยจึงมีความจำเป็นต่อชีวิตของคนในยุคสมัยโบราณมาก นะ นะเราจึงมีความเชื่อแล้วก็หลังจากนั้นนะเราก็ได้องค์ความรู้มา จากสมุนไพรเราก็มาเลือกว่าคนในยุคของเราเนี่ยเขายังต้องพึ่งพาสมุนไพรชนิดไหนซึ่ง สามารถช่วยเขาโดยที่ไม่ต้องไปพึ่งพาทางด้านวิทยาศาสตร์หรือว่าแผนปัจจุบันถ้ามันมีความจำเป็นที่ต้องเลือกครับเราจึงเลือกอยู่ไม่กี่ตัวที่จะมาทำในลักษณะพัฒนาถ้าหากว่าไปใช้แบบโบราณไปหาไปต้มมาดื่มไม่มีเวลาคนในยุคปัจจุบัน เราจะต้องหาว่าทำอย่างไรจะต้องใช้แบบโบราณไม่ใช่วิธีการสกัด การสกัดคือการไปลดไปการเปลี่ยน คุณภาพของสมุนไพรมันไม่เหมือนเดิม นะ ตรงนี้เป็นเรื่องที่ เราต้องค่อยๆคิดค้นว่าเราจะพัฒนาอย่างไรถึงจะเอาสมุนไพรที่มีความจำเป็นต่อชีวิตหรือช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ได้เนี่ยมาใช้โดยที่ว่า พัฒนาการใช้ ในรูปแบบปัจจุบันให้ง่ายให้สะดวกแต่มีคุณภาพไม่น้อยกว่าของคนโบราณแต่ปัจจุบันนี้ก็ยังมีเขาเรียกว่าหลักสูตรของทางกระทรวงสาธารณสุขเขาเรียกว่ามีการเรียน ทางด้านวิชาการแพทย์ทางเลือกนะก็จะมีการสอนทางด้านวิชาการเสริมเข้ามาผมก็มีโอกาสได้ไปเรียนเพิ่มเติม จากประสบการณ์เป็นหลักแต่เราก็เอาความรู้เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยมาเพิ่มเติมเข้าไปอีกนะรวมทั้งปัจจุบันเนี่ยทางสื่อต่างๆเนี่ยสามารถช่วยให้เราค้นหาข้อมูลได้ง่ายขึ้น ก็มีเรื่องงานวิทยาศาสตร์ก็เอาสมุนไพรต่างๆเนี่ยนะครับมาค้นคว้าวิจัยมาถอด ธาตุสารต่างๆให้เรารู้เพิ่มมากขึ้นว่ามีอะไรอยู่ในนั้นและสิ่งเหล่านั้นจะมีประโยชน์ต่อร่างกายมนุษย์อย่างไรผมก็เอาองค์ความรู้เหมือนกับคนยุคเก่ามาบวกกับคนยุคใหม่
อืมถึงว่าเอามารวมกันซะ
ใช่ครับจึงเกิดประโยชน์ตรงนี้แล้วสามารถทำสร้างเป็นนวัตกรรมใหม่ขึ้นมาได้ เดี๋ยวคงจะค่อยๆคุยกันไปเพราะตรงนี้ มันเป็นสิ่งที่จำเป็นในชีวิตมนุษย์เลยครับที่ที่ผมสร้างขึ้นมาครับ
แล้วในมุมมองอาจารย์อาจารย์มองว่าสมุนไพรณปัจจุบันเนี่ยจริงๆเนี่ยมันมันมีความ สำคัญหรือมีความเกี่ยวพันกับคนในการใช้ชีวิตประจำวันขนาดไหน
มากกว่า งานวิทยาศาสตร์ด้วยซ้ำ เพราะว่าธรรมชาติยังต้องพึ่งพาธรรมชาติ จริงๆร่างกายของเราเนี่ยก็เป็นสิ่งที่เป็นธรรมชาติเพราะนั้นเขาไม่ต้องการสารเคมีเขาไม่ต้องการสิ่งแปลกปลอมที่มีการสังเคราะห์โดยมือมนุษย์เข้าไปไว้ในร่างกายแต่มนุษย์เราเติบโตโครงสร้างต่างๆมาจากธรรมชาติหมด ปัจจุบันนี้ผมก็ได้ข่าวว่าทางต่างประเทศที่เจริญแล้วนะครับ เขา เริ่มหันมาสนใจเรื่องธรรมชาติมากขึ้นเพราะวิทยาศาสตร์บางอย่างก็ จัดการไม่ได้ ครับเดี๋ยวจะยุคนี้มีการเปลี่ยนแปลงกำลังเริ่มเข้าสู่ยุคของกลับไปสู่ธรรมชาติที่เขาบอกว่าสูงสุดคืนสู่สามัญ นะครับ ก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจนะครับแล้วก็ต่างชาติก็พยายามเข้ามาค้นคว้าหาสมุนไพรไทยแต่น่าเสียดายคนไทยไม่ให้ความสนใจแต่เป็นธรรมดาครับทุกอย่างจะเดินตามหลังชาวตะวันตกแต่ขณะนี้ชาวตะวันตกกำลังหันมา เรียนรู้เรื่องสมุนไพร เพราะฉะนั้นตรงนี้มันเหมือนกับเป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งซึ่ง เราควรจะศึกษาไว้ครับมันมีประโยชน์นะ เรายังไม่ศรัทธาไม่เป็นไรแต่ขอขอให้อย่าไปปิดกั้นซึ่งเขาบอกว่าควรจะเรียนตำราหลายเล่มควรจะมีครูบาอาจารย์หลายคนมันจึงจะเกิดเป็นปราชญ์ในชีวิตขึ้นมาครับ
ต้องเรียนท่านผู้ชมนะครับว่าสมุนไพรอ่ะจริงๆเนี่ยตั้งแต่รากยันใบเนี่ย สรรพคุณเนี่ยก็อาจจะไม่เหมือนกันใช่ไหมอาจารย์
ครับ
วิธีการใช้
ก็แตกต่างกัน
ก็แตกต่างกันไปอีกนะครับ
ครับ สำคัญเรื่องการเก็บ
วิธีการเก็บอีกเนี่ย
ครับใช่ครับ
เนี่ยซึ่งซึ่งอาจารย์ว่ามันมีองค์ความรู้ที่ค่อนข้างเยอะค่อนข้างเยอะฉะนั้นส่วนหนึ่งอย่างสิ่งหนึ่งที่ท่านอาจารย์ทำอยู่ทุกวันนี้ก็คือในเรื่องของการ
เยอะครับ
ย่อยองค์ความรู้แต่ละ ประเภทแต่ละอย่างเพื่อใช้ให้มันถูกทิศถูกทาง
ครับ
แล้วก็ง่ายกับคนในปัจจุบันเพราะบางทีผู้ใช้อาจจะไม่จำเป็นต้องไปเรียนรู้อะไรในเชิงลึกขนาดนั้น
ครับ
อันนี้อาจจะเป็นหน้าที่ของทีมงานอาจารย์ <laughs> ในการที่ที่จะไปย่อยข้อมูลพวกนี้เพื่อให้เราได้ใช้กันได้สะดวกได้ง่ายขึ้น
ครับ ครับ
แล้วทีนี้ในเรื่องของสมุนไพรเนี่ยอาจารย์อยากจะ ฝากอะไรท่านผู้ชมทางบ้านหน่อยไหมครับเชิญครับ
ครับ ก็ต้องขอบคุณนะ เอ็น บี ที ภาคกลางที่เปิดโอกาสให้ผมมี เวลามานำเสนอเรื่องสมุนไพรเพื่อเป็นองค์ความรู้ให้หลายคนกลับมาสนใจสักนิดหนึ่งเรื่องสมุนไพรเป็นเรื่องซึ่งใกล้ตัวมาก เราทานอยู่ทุกวันนี้ก็คือสมุนไพรทั้งหมดแหละครับเครื่องต้มยำอย่างที่เรารู้นะครับสมุนไพรทั้งนั้นแล้วก็พืชทุกชนิดก็คือสมุนไพรหมด โรงพยาบาลผมอยากให้เป็นที่พึ่งสุดท้าย นะถ้าเราดูแลร่างกายเราดี นะโดยเริ่มต้นจากใช้ชีวิตที่ไม่ประมาททานสิ่งที่มันมีประโยชน์ครับพวก พืชทุกชนิดเนี่ยครับเอามาทานครับบางคนไปเรียกอาหารที่มาทานสำหรับคนเป็นผักแต่จริงๆก็คือพืชแล้วหญ้า พอสัตว์เอาไปทานเรียกหญ้าแต่จริงๆก็คือพืชเราไปสมมุติซ้อนสมมุติขึ้นมานะครับจึงทำให้ความรู้สึกนะมันแปลกไปอีกแต่จริงๆก็คือพืชเหมือนกันหมดแล้วก็เป็นอาหารเหมือนกันหมดตอนนี้ถ้าเราอยากจะมีสุขภาพแข็งแรงนะครับไม่เจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ยควรจะทานอาหารเป็นยาอาหารเป็นยาก็พวกพืชต่างๆเนี่ยแหละครับแล้วพยายามหลีกเลี่ยงเคมีทุกชนิดอันนั้นท่านจะเป็นกลายเป็นว่าจะทานยาเป็นอาหารไปแล้วนะฉะนั้นแล้วเนี่ย ดูแลสุขภาพด้วยตัวเองง่ายๆครับแล้วก็พยายามศึกษามาดูธรรมชาติสักนิดหนึ่งว่าอะไรที่มีประโยชน์สำหรับ ตัวเราบ้างนะฮะอาหารที่เป็นโทษก็ถึงจะอร่อยแต่ว่างดบ้างนะฮะอย่าไปตามใจตัวเองและถึงเวลาจะต้องไปนอนต่อสายยางซึ่งไม่คุ้มค่าในชีวิตเลยครับ
อืมเนี่ยครับก็ต้องย้ำอีกทีอยากให้ท่านผู้ชมตระหนักถึงความสำคัญของสมุนไพรว่าอย่างที่ท่านอาจารย์เล่าให้เราฟังมาตั้งแต่ต้นทางนะว่าเส้นทางกว่าที่อาจารย์จะมาเจอเนี่ยมันมาจากในเรื่องของธรรมะธรรมะถ้าแปลความหมายจริงๆคือธรรมชาตินี่แหละ
ธรรมชาติครับ
คือธรรมชาตินี่แหละครับแล้วก็อย่างที่อาจารย์ให้ข้อคิดไว้นะท่านผู้ชมนะ ก่อนหน้านี้มันไม่มีนะวิทยาศาสตร์ในเรื่องของยาสารเคมีอะไรแล้วเขาอยู่กันยังไงอ่ะเป็นพันปีเขาอยู่กันมาได้
ครับ
เนี่ยแหละครับเป็นภูมิปัญญาที่เขาตกทอดมาให้เราแล้ว
ครับ
อยู่ที่เราจะใช้
ผมผมให้ข้อมูลอย่างนี้นะฮะคุณออฟครับ
ครับ
ทำไม จึงเป็นงานวิทยาศาสตร์เกิดขึ้นเยอะเพราะว่าในต่างประเทศเขาไม่มีสมุนไพรเหมือนบ้านเรา การเจ็บไข้ได้ป่วยเขาจึงต้องพยายามคิดค้นเอางานวิทยาศาสตร์มาเพื่อระงับยับยั้งการเจ็บไข้ได้ป่วยตรงนั้นแต่ของเราไม่ไม่จำเป็นครับเรามีธรรมชาติซึ่งอยู่เต็มบ้านเต็มเมืองนะครับแผ่นดินธรรมแผ่นดินทองตรงนี้สมุนไพรเต็มบ้านเลยครับแล้วยังมีสมุนไพรบางตัวเป็นสมุนไพรเฉพาะถิ่นประเทศไทยเดี๋ยวผมจะ
อืม เท่านั้น อื
อธิบายใน
ม
รอบต่อไปว่า มันจะมีความสำคัญโดดเด่นมากเลยครับในโลกนี้มีที่เดียวในประเทศไทยและเป็นสมุนไพรที่สุดยอดมากๆครับ
อืมนะครับวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณครับท่านอาจารย์มงคลรัตน์มากนะครับที่มาร่วมพูดคุยและแล้วก็เรียกอะไรเล่าสู่ประสบการณ์นะฮะการเรียนรู้เรื่องของสมุนไพรซึ่งอาจจะเป็น เส้นทางตัวอย่าง
ครับ
ให้กับท่านผู้ชมในการที่อาจจะเดินไปสู่ตรงนั้น
ครับ
นะครับเพราะอย่างอาจารย์บอกแล้วอาจารย์มาจากสายธรรมชาติจริงๆนะครับวันนี้ขอบพระคุณท่านอาจารย์มากครับ
ครับ ครับ
ครับวันนี้หมดเวลานะครับของรายการคุยฟุ้งกับลุงอ๊อฟนะครับผมกับท่านอาจารย์มงคลรัตน์ลาท่านผู้ชมไปพร้อมกันเลยพบกันใหม่โอกาสต่อไปนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ